สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอย2ค่ะ
กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ว่าด้วยเรื่องของโดนัทเลยค่ะ ใครที่ชอบทานโดนัทเหมือนเจ๊กุ้งนะคะ บางครั้งเราซื้อมาทีละเยอะๆทานไม่ทันแน่นอนเลยค่ะ วันนี้เจ๊กุ้งมีวิธีการเก็บโดนัทแบบง่ายๆมาฝากค่ะ เริ่มที่วิธีแรกเลยนะคะ ถ้าใครที่ซื้อโดนัทมานะคะ และคิดว่าทานหมดแน่ๆภายใน 2-3 วันนะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องแช่ตู้เย็นค่ะ วางที่อุณหภูมิห้องปกตินี่แหละค่ะ แต่ที่สำคัญนะคะต้องวางให้พ้นจากแสงแดดและความชื้นนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงค่ะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ แต่ถ้าคิดว่าทานไม่หมดภายใน 3 วันนะคะ ก็ต้องมาใช้วิธีที่ 2 เลยค่ะ วิธีนี้นะคะให้หากล่องพลาสติกมา1ใบค่ะ หรือกล่องกระดาษก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะก็ทำการใส่โดนัทลงไปได้เลยค่ะ เรียงตามภาพนี้นะคะ เดี๋ยวเจ๊กุ้งจะทำให้ดูค่ะ แล้วปิดฝานำไปเข้าตู้เย็นนะคะ ช่องปกตินี่แหละค่ะ วิธีนี้นะคะสามารถเก็บได้ 2 สัปดาห์นั่นเองค่ะ แช่ตู้เย็นช่องปกตินี่แหละค่ะ เวลาที่เราจะนำมาทานนะคะ เราก็นำออกจากตู้เย็นค่ะ พักไว้ให้เขาคืนตัวนะคะ จากนั้นก็นำเข้าไมโครเวฟเลยค่ะ ใช้เวลาในการเข้านะคะ 5 วินาทีก็เพียงพอแล้วค่ะ เพียงแค่นี้เราก็มีโดนัทนุ่มๆไว้ทานแล้วนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ